พาเดินเล่นย่านหัวตะเข้ ในวันนี้จุดเริ่มต้นของเราคือซอยลาดกระบัง 52 หรือซอยจินดา ภายในซอยจะมีหอพักและร้านอาหารมากมาย จุดเด่นของซอยนี้คือศูนย์อาหาร ที่ร้านค้าส่วนใหญ่เป็นร้านเจ้าเก่าหลัก10 ปี มีอาหารอร่อย และเปิดตั้งแต่เวลาประมาณ6 โมงเช้าถึงประมาณเที่ยงๆก็ขายหมดแล้ว ร้านที่เราไปกินวันนี้คือร้านข้าวมันไก่โกเชาเจ้าดังเจ้าเดิมตั้งแต่ปี 2518 ร้านนี้อร่อยและขายหมดไวมาก ต่อมาเรามาแวะเดินสูดอากาศกันที่สวนพระนคร ที่นี่ร่มรื่นและเงียบสงบ มีที่นั่งเล่นชมธรรมชาติหลายที่เลยค่ะ หลังจากเดินเล่น เรามาแวะพักอ่านหนังสือกันที่ห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ลาดกระบัง ที่นี่มีหนังสือใหม่และเก่าให้อ่านหลากหลายหมวดเลยค่ะ หลังจากนั้นข้ามฝั่งมายังโซนหอพัก FBT แถวนี้นับเป็นอีกโซนร้านอาหาร มีตั้งแต่พวกร้านตามสั่ง อาหารญี่ปุ่น สเต็ก บุฟเฟ่ต์มีครบเลย ส่วนใหญ่จะเปิดช่วงหลัง 11 โมงค่ะ ต่อมาที่ซอยลาดกระบัง 13/8 หรือซอยที่ดิน ในวันนี้เรามาทานอาหารกลางวันกันที่ ร้านกระทะร้อนแอนด์สเต็กลุงกว้าง ร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านเจ้าเก่าของหัวตะเข้ ร้านนี้ที่เด็ดก็คือกระทะร้อน สามารถเลือกเนื้อและซอสได้ เสิร์ฟมาในขณะเดือดปุดๆแบบนี้เลย และแน่นอนว่าเมื่อเรามาถึงย่านหัวตะเข้ เราก็ต้องไปเดินเล่นแถวตลาดเก่าหัวตะเข้ที่ซอยลาดกระบัง 17 แต่ก่อนอื่นเรามาแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โรงเจฮะเฮงตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อน จากนั้นเราไปที่ตลาดเก่าหัวตะเข้กันค่ะ ในตลาดเก่าหัวตะเข้ก็จะมีพวกเวิร์กช็อป คาเฟ่และร้านค้าต่างๆ สามารถมาเดินเล่นเพลินๆได้เลยค่ะ สามารถเดินทางมายังย่านหัวตะเข้ได้ โดยวิธีดังนี้ และแวะมาเดินเล่นทานของอร่อยกันได้ที่ย่านหัวตะเข้นะคะ